When we first established business in Thailand forty-five years ago, we were one of the uh, pioneering international law firms. When the office was first set up, there were only three people: John, Suchin, and their office assistant, Oi. And now, forty-five years later, we have more than five hundred people in Baker McKenzie Bangkok. And that five hundred, five hundred thirty actually, is uh, part of a global Baker McKenzie family of thirteen thousand people.
Vision ของคนตั้งเบเกอร์จริงๆเนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเราเราเริ่มที่ชิคาโก vision ท่านเนี่ยไม่เหมือนกับ international law firm อื่นเขาเรียกว่า local lawyer practice local law ของเราก็คือว่าเราอยู่เมืองไทย เรามีกฎหมายของเราภาษาของเรานะฮะเพราะฉะนั้นแนวคิดอาจจะต้องมีอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถึงเป็นจุดเติบโตของ Baker McKenzie ที่ไม่เหมือนกับ international law firm อื่นๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราได้ support จาก network ของ Baker McKenzie ทั่วโลกนะ standard เดียวกัน standard of practice กฎระเบียบอะไรเดียวกันนะครับแต่ตัว law เนี่ยไม่เหมือน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเติบโตขึ้นได้ แล้วก็ผมหวังว่าจาก sustainable ด้วย หลังจากที่ผมพูดก็จะมีsession ที่จะมาคุยกันเรื่องเศรษฐกิจ ตอนนี้มัน challenging จริงหรือเปล่า ท่านอื่นอาจจะมองเป็นเรื่องของ opportunities ผมว่าเราอยากฟังเรื่องพวกนี้ ก็เลยเรียนเชิญท่านผู้ทรงคุณวุฒิมาหลาย ๆ ท่าน แล้วก็มีmoderator ที่มีความรู้นะครับมีชื่อเสียง ก็สามารถจะจะไขข้อข้องใจให้ได้สำหรับผู้ชมนะครับ
ผมว่าบนบรรยากาศที่สวยหรูทั้งหลายเนี่ยเราเองเราต้องยอมรับนะครับว่ามีข้อกังวลอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ครับ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งความเหลื่อมล้ำ
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ผมก็พูดอยู่หลายเวทีแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นประเด็นที่เรายังมีการที่จะมีการ have conversation ที่เปิดเผยเนี่ยค่อนข้างจะน้อย แล้วก็เป็นแค่การพูดคุยเฉยๆมากกว่า ถ้าเกิดทางรัฐบาลเองในรัฐบาลปัจจุบันนี้ก็ตามทีเนี่ยเมื่อมีการออกมาตรการอะไรออกไป เพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำลงไปบ้างเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะครับสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องของ transaction tax
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับตลาดหลักทรัพย์ อันนี้ก็ผมก็สนับสนุนเต็มที่กับรัฐบาลนี้นะครับ เพียงแต่บอกว่าเก็บน้อยไปนิดนึง แต่พอบอกเก็บน้อยไปนิดนึงเนี่ยนักลงทุนบอกคุณเศรษฐาไม่
เอาน้อยไปเหรอครับ
popular เลย คือ ถ้าเราทำอะไรเนี่ยผมคิดว่าเราเราเรายึดติดกับการทำอะไรที่มันเป็น symbolic มากเกินไปนิดนึง จะเป็นจุดหนึ่งหนึ่งหรือจะเป็นจุดสองห้าเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครออกจากตลาดหุ้นไทย เพราะว่า
ครับ
transaction tax แต่ว่าการเก็บภาษีเนี่ยสำหรับกลุ่มชนที่ถูกต้องที่ควรจะเสียคือ อย่างเช่น ชนชั้นกลางชนชั้นสูงเนี่ยซึ่งภาษีเนี่ยเป็นเครื่องมือทางด้านการคลัง ซึ่งผมเชื่อว่า powerful มากในการนำมาซึ่งความเสมอภาคทางสังคม เราพูดกันทุกคนพูดกันหมดอะทุกคนในที่นี้พูดกันหมดอะเราอยากเห็นความเหลื่อมล้ำลดลง K-shape recovery ที่ คนมีเยอะกับคนมีน้อยห่างกันเยอะเหลือเกินเนี่ยทุกคนเห็นความสำคัญหมด แต่เมื่อไหร่ที่มีมาตรการออกมาแล้วมันมาฮิตกระเป๋าตัวเองเนี่ยทุกคนไม่เห็นด้วยหมดนะครับอันนี้ต้องยอมรับ เราทุกคนนั่งอยู่ที่นี่ต้องยอมรับ มันไม่มีmagic อะไรที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมได้ครับผมดูอยู่ก็มีเรื่องของภาษีนะครับเรื่องต่อไปซึ่ง sensitive มาก ซึ่งผมว่าหลายๆคนในที่นี้ซึ่งเป็นลูกค้าเบเกอร์ก็คง concern ก็คือเรื่องภาษีมรดก ผมไม่แน่ใจข้อมูลผมถูกต้องหรือเปล่านะครับแต่ก็คงใกล้เคียงอะว่าภาษีมรดกปัจจุบันนี้เก็บอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ deductible ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านใช่ไหมครับปีที่ผ่านๆมาเก็บรัฐเก็บเงินเข้ารัฐปีละเท่าไหร่สองร้อย ล้าน
ครับ
บาท ซึ่งผมถือว่า <laughs> น้อยมาก ประเทศอื่นๆเขาเก็บมาเท่าไหร่ ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐฐานะของคนเราเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยสูงมาก ถ้าคุณไม่เก็บภาษีเหล่านี้เนี่ยคุณจะมีวิธีการอะไรที่มันพิเศษที่มันสามารถนำมาซึ่งลดความเหลื่อมล้ำได้ ผมมองไม่ค่อยเห็น
คือคือคุณเศรษฐามองว่านี่คือประตูบานแรกที่ต้องเปิดก่อน
ประตูบานแรกผมมีอยู่สองสามประตู ประตูบานแรกคือเรื่องของการเก็บภาษี
ครับ
จะเป็นภาษีที่ดินภาษีมรดก transaction tax
แต่ต้องเอามาจาก from the rich ถูกไหมฮะ
ต้องเก็บให้ถูกที่ต้องเก็บจากคนที่มีเยอะกว่านะครับแล้วให้คนที่มีน้อยเนี่ยเดือดร้อนน้อยที่สุด อันที่สองก็คือการบังคับใช้กฎหมาย อันนี้เป็นเรื่องของจิตใจ เป็นเรื่องของสองมาตรฐาน คนมีเยอะ คนมีมาก คนมีอำนาจมาก คนมีเส้นสายดีทำบางอย่างก็ไม่ผิด คนมีน้อยหน่อยก็ทำผิดตลอด เรื่อง double standard เป็นเรื่องอะไรที่เราอยู่กับมันมานานพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็มันมานำนำมาซึ่งความเหลื่อมล้ำทางจิตใจของคนค่อนข้างจะเยอะ
ในมุมมองนักกฎหมายเราแต่เรื่องความเหลื่อมล้ำเลยแล้วกันนะผมว่าไหนๆมาเรื่องนี้แล้วมันทำได้มากน้อยแค่ไหนมันมีอะไรกฎหมายตรงไหนที่เราคิดว่าจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้บ้างครับ
ถามว่าเรามีกฎหมายที่ออกมาช่วยลดความเหลื่อมล้ำหรือไม่เนี่ยผมคิดว่าเรามีเยอะมากมาย แต่ปัญหาอยู่ที่การบังคับใช้มากกว่าว่ามีกฎหมายแล้วเนี่ยเราบังคับใช้มากน้อยขนาดไหน ขออนุญาตยืมคำของคุณเศรษฐาที่บอกว่าบางกฎหมายที่ออกมาเป็นแค่สัญลักษณ์ ก็จริงๆ คือผมมองว่าสัญลักษณ์ที่ออกมาเนี่ยมันมีทั้งสัญลักษณ์บวก แล้วก็สัญลักษณ์ลบ ยกตัวอย่างเช่น กฎหมายบางอย่างเนี่ยออกมาแล้วให้สัญลักษณ์ลบ เช่นการไม่ได้เปิดเสรีให้คนต่างชาติเข้ามาทำธุรกิจได้ในบางประเภทนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีมานานแล้วแหละ แต่ว่าการที่เรายังติดสัญลักษณ์อันนี้อยู่เนี่ยทำให้เราถูกมองจากนักลงทุนต่างชาติ ที่บางครั้งเราอยากจะเอาเข้ามานะครับอยากให้เขาเข้ามาลงทุนเนี่ยมองว่าเมืองไทยเนี่ยปิดกั้น ทั้งที่จริงๆในความเป็นจริงเราก็ไม่ได้ปิดกั้นขนาดนั้น แต่มันกลายเป็น perception เป็นสัญลักษณ์ในทางลบไปซะแล้ว ส่วนสัญลักษณ์ในทางทางบวกที่เรามีเนี่ยอาจจะไม่ได้ enforce อย่างเต็มที่ ยกตัวอย่างเช่น กฎหมายภาษีหลาย ๆ ตัวที่ออกมาเป็นสัญลักษณ์ แต่ว่ายังเก็บเงินไม่ได้เยอะ หรือกฎหมายที่เกี่ยวกับการแข่งขันทางการค้าอย่างเป็นธรรม anti competition ซึ่งเรามีกฎหมายฉบับนี้อยู่ แต่ว่าการบังคับใช้ อาจจะเทียบไม่ได้กับประเทศอื่นที่บังคับใช้แบบเต็มที่นะครับของเราก็อาจจะยังไม่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์คือมีสัญลักษณ์จริงแต่ว่ายังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งทางบวกและทางลบ
ในฐานะกฎหมายเนี่ยอุตส่าห์ทำกฎหมายออกมาแล้วมันไม่ถูกบังคับใช้นี่ รู้สึกไงฮะ
จริงๆแล้วเรามีส่วนร่วมในการออกกฎหมายเนี่ยต้องบอกว่าในใจลึกๆอยากจะให้มันมีการบังคับใช้แบบเต็มที่นะครับแต่ว่าเป็นจำนวนมากที่ไม่ได้รับการบังคับใช้อย่างที่ควรจะเป็นนะถามว่ารู้สึกยังไงก็จริงๆเชียร์ตลอดอยากจะให้มันมีการบังคับใช้อย่างเต็มที่เพราะว่าเวลาเราทำ
อืม อืม ครับ
analysis กว่าจะออกมาเป็นต้นฉบับกฎหมายได้เนี่ยมีการศึกษาเปรียบเทียบในหลายประเทศนะครับแล้วก็มีตัวอย่างเปรียบเทียบมาทั้งนั้นนะครับก็เลยอยากเห็นกระบวนการของมันเนี่ยตั้งแต่ออกกฎหมายไปจนกระทั่งจบ
ครับ ครับ อืม ครับ
มีการบังคับใช้อย่างสมบูรณ์
ครับ
นะครับถามว่าในแง่ของนักกฎหมายมีความรู้สึกยังไงก็ก็เอาใจช่วยอย่างเต็มที่
ครับงั้นผมขอถามนอกสคริปต์นะฮะอยากรู้ไม่ต้องในมุมมองเบเกอร์ก็ได้มุมมองพี่ชนเองกฎหมายตัวไหนในประเทศไทยที่คิดว่าอยากให้บังคับใช้ที่สุดเพื่อจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำแล้วเดี๋ยวผมจะถามคุณพยงด้วยฮะ <laughs> เพราะวันนี้ในฐานะคุยนะปกติผมคุยเศรษฐกิจก็จะวนกันอยู่เรื่องเศรษฐกิจครับแต่กฎหมายนี่จริงๆถือว่าเป็นไม้กายสิทธิ์นะถูกไหมฮะ
ครับ จริงๆมีหลายฉบับนะครับแต่เผอิญเห็นคุณพรณภา
ครับ
partner ผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เลยนึกถึงกฎหมายฉบับหนึ่งคือกฎหมาย anti competition ซึ่งมีเนี่ยแต่ว่าใช้บังคับอาจจะยังไม่ได้เต็มที่เราเนี่ยจริงๆควรจะปลดล็อกไอ้กฎหมายที่มันห้ามต่างชาติเข้ามาเพราะเดี๋ยวนี้ผมว่ามัน globalization หมดละ
ครับ
แต่เราควรจะมาดูว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกฎหมายอะไรที่มันจะคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับประโยชน์สูงสุด
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งเสริมการแข่งขันที่เสรี
อืม
พูดถึงความเหลื่อมล้ำกันเยอะ เราพูดถึงนวัตกรรมกันเยอะ แต่เราเชื่อหรือไม่ครับว่าตัวนวัตกรรมเองเนี่ยมันมาพร้อมกับภัยที่เราเรียกว่าสร้างความแตกแยกทางสังคม ภัยที่สร้างความเหลื่อมล้ำทางสังคมเป็นทวีคูณนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่ linear relationship เขาว่าเป็นทวีคูณผมยกตัวอย่างตอนที่บังเอิญมีโอกาสเข้าไปทำเป๋าตังในตลาด เพื่อนๆของพี่ๆคงได้ยินเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่ได้ถูกสื่อออกมา คือประชากรส่วนใหญ่ของคนไทย ถือบัตรประชาชนที่เป็นบัตรกระดาษ และหลายคนอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ที่ก็ไม่ทราบว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นบัตร chip card ทำไมอย่างไร กลไกที่เกิดขึ้นพอดีผมมีโอกาสเข้าไป facilitate ตรงนั้น เราต้อง drive ในเรื่องของ online to offline last mile ที่เขาสามารถมี digital connectivity digital connectivity ก็คืออะไรครับ คือบัตรประชาชน บัตรประชาชนที่ digital enable นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถามว่าเราต้องทำยังไง เชื่อไหมครับว่ากลไกในการดึงเขาเข้ามา เราต้องใช้กลไกของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการไปเคาะระฆังเรียกชาวบ้านมา เพื่อบอกว่าเอาบัตรประชาชนคุณมา และมีเจ้าหน้าที่ทางปกครองไป ทำบัตรประชาชน at spot รายหมู่บ้าน กิจกรรมเหล่านี้กลับไปประเด็นที่พี่เศรษฐาพูดถึงเราทำหรือเปล่าในฐานะที่เป็นองค์กรที่ใหญ่ สถาบันการเงินเรามีบทบาทในบางส่วน นั่นคือสิ่งที่เราทำการที่เราบอกว่าสถาบันเงินเร่งปิดสาขา สมัยก่อนบอกถ้าคุณจะเปิดสาขาในเมืองคุณต้องเปิดต่างจังหวัด เพื่อสร้างความสมดุลในเรื่องของ financial accessibility วันนี้เราไม่มีครับ เราบอกว่าเราเพิ่มดิจิทัล แต่เราลดสาขา นั่นคือกลไกตลาดที่มันกำลังวิ่งไป แต่คำถามคือว่าอีกด้านหนึ่งเราพูดถึงเหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำมันแปลว่าอะไร อันนี้เป็นมิติหนึ่งที่อยากจะเสริมให้เห็นภาพว่าการที่เข้าสู่โลกแห่งดิจิทัล มันคือ digital connectivity digital connectivity มันคือระบบนิเวศ ระบบนิเวศนำไปสู่กลไกระบบเศรษฐกิจ อยากให้เห็นภาพตรงนี้ว่าเราจะสร้างมันอย่างไร กลับไปดูเราพูดถึงความเหลื่อมล้ำพี่เศรษฐาพูดถึงเรื่องอตัว non-bank ผมชวนคิดครับว่าเราเชื่อไหมว่าเกษตรกรประเทศไทย ทุกๆ crop เนี่ยเขากู้เงินสหกรณ์พอไหมในการซื้อเมล็ดพันธุ์พืช ในการซื้อปุ๋ย ไม่พอเขาไปกู้ใคร beyond สหกรณ์นะครับ เกิดภัยแล้งตู้มาผลผลิตไม่ได้ ดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจ ผลผลิตที่ออกมาขายใช้เงินสหกรณ์ก็ไม่ครบหนี้ที่ไปกู้เพิ่มก็ไม่รู้จะเอามาจากไหน อันนั้นก็คือมิติหนึ่งที่พูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำเราจะ connect that dot ยังไง เราเคยทราบไหมครับว่าตัว contract farming last mile เกษตรกรช็อตเงินเนี่ยกู้เงินดอกเบี้ยเดือนละเท่าไหร่ เท่าที่ผมมีโอกาสไปสัมผัส ดอกเบี้ยเดือนละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ ปีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์คำถามคือว่าเขาอยู่ได้อย่างไร กลับมาเรื่องทรัพยากรกลาง เราพูดถึงเรื่องของ capital reallocation การเก็บภาษีที่เมื่อกี้มีการพูดถึง อีกด้านหนึ่งรายได้เยอะ การที่เข้าไป subsidy เข้าไปให้ welfare ต่างๆ มันคือ source of income มันก็คือ balance sheet พวกเราอะครับ พวกภาคเอกชน ประเทศก็มี balance sheet เราใช้ expense source of income มาจากไหน อันนั้นเป็นสิ่งที่อยากจะชวนคิดเพื่อให้เกิดระบบทั้งหมดมันกลับไปเรื่องระบบที่เสรี กลไกตลาดที่สมบูรณ์ และมี mechanism หรือ infrastructure ที่ facilitate fair inclusion ให้กับ community รอบๆ
ในฐานะองค์กรกฎหมายชั้นนำจะช่วยผลักดันการปฏิรูปกฎหมายเพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ใน สี่สิบห้า ปีของ Baker McKenzie เนี่ยเราผ่านทั้งวิกฤตและก็โอกาส แล้วเราก็ได้มีส่วนร่วมในการออกกฎหมายทั้งในยามที่มีวิกฤต ในยามที่เป็น opportunity หรือในยามที่จะลดความเหลื่อมล้ำ ภาพที่ผมจำได้ในวันที่เราเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีกฎหมายฟื้นฟูกิจการ เรายังเรียก Chapter สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีความพยายามที่จะร่างกฎหมายฉบับนี้ในเมืองไทย ผมจำได้ว่ามีการประชุม partner จากหลาย ๆ ประเทศที่กรุงเทพเราก็เอาร่างภาษาอังกฤษฉบับแปลเนี่ยให้กับ partner ทั่วโลกได้ดูกลายเป็นว่าภายใน สาม ชั่วโมงเนี่ยได้comment จาก expert ทั่วโลกมา ทั้งวิกฤตและโอกาสเนี่ยผมคิดว่าเบเกอร์เนี่ยเรามีส่วนร่วมในการผลักดันกฎหมาย ด้วย network ของเราที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยเราเป็นที่หมายปองของแทบจะทุกองค์กร เวลาอยากจะมีการแก้กฎหมายขึ้นมาเนี่ยมักจะได้รับคำเชิญให้ให้ไปช่วยอยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามีโอกาสไหมเนี่ยได้รับใช้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ